รอมแพงไขข้อสงสัยพุดตานกับพ่อริดเป็นญาติกันจะรักกันได้หรือ พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดเก้า ความจริงเริ่มกระจ่างคุณหญิงการะเกดได้มีโอกาสนั่งคุยกับพุดตาน พร้อมได้รู้ถึงความจริงว่าแท้จริงแล้ว คุณหญิงการะเกดและพุดตานเป็นน้าหลานกัน ซึ่งงานนี้แฟนละครจึงเกิดความสงสัยว่าพุดตานพ่อริดจะรักกันได้จริงหรือ รอมแพงไขข้อสงสัยพุดตานกับพ่อริดเป็นญาติกันจะรักกันได้หรือ โดยรอมแพงได้เฉลยว่า เกศสุรางในร่างการะเกดเป็นญาติทางกายภาพกับการะเกดในร่างพุดตานหรือเปล่า แล้วอย่างนี้ก็เท่ากับพุดตานจะมารักกับพ่อริดซึ่งเป็นญาติหรือเปล่า จงอธิบาย เกศสุรางในยุคปัจจุบันที่เป็นญาติกับพุดตานตายแล้ว รถคว่ำตาย ตายจริงและเกิดใหม่แล้วเป็นคนอื่นแล้ว แต่แฟนตาซีตรงที่ว่าคุณหญิงนางจำอดีตชาติของนางได้ และนางย้อนอดีตมาเกิดในร่างของการะเกด ส่วนพุดตานที่เป็นญาติห่างๆของเกศสุรางก็ย้อนมาทั้งตัว ดังนั้นร่างของการะเกดกับร่างพุดตาน จึงไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด คุณหญิงการะเกดแค่นับญาติกันทางจิตวิญญาณเพราะคุณหญิงท่านจำอดีตชาติได้ ดังนั้นพุดตานกับพ่อริดจึงไม่ใช่ญาติกันค่ะ ถ้าคนที่อ่านนิยายแล้วก็จะทราบว่ามันมีอะไรที่ลึกและพัวพอ อันนัวเนียกว่านั้นแต่ถ้าใครเคยอ่านเราจะข้ามเวลามาพบกันจะพบว่าสามีภรรยาบางคู่ในเรื่อง อดีตชาติเคยเป็นพ่อลูกกันหรือเคยเป็นพี่น้องกัน ก็จะค่อนข้างกระจ่างใจในเรื่องนี้ ถ้าเชื่อว่าอดีตชาติมีจริงก็จะโล่งใจที่ธรรมชาติจัดให้พวกเราทุกคนจำอดีตชาติไม่ได้ เพราะคงอีรุงตุงนางกันน่าดู ถ้าพวกเราจำอดีตชาติกันได้เนื่องจากพวกเราน่าจะเคยเป็นญาติกันแทบทุกคน ได้มองหน้ากันเลิกลากแน่ๆ ดังนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของจินตนาการที่เอามาเขียนนิยายหรือทำหนังทำละครไปดีกว่านะคะ